สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันเป็นคลิปที่สองนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสองสูตรเทียบชนหลักสิบล่างนะครับเป็นชุดที่สองนะครับที่จะลงให้ดูนะครับ ก็จะเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วทั้งสองสูตรนะครับ แต่ว่างวดที่แล้วอยู่คนละคู่นะครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่ไม่ได้จับมาคู่กันนะครับ สองสูตรนี้ ถ้าเอามาคู่กันของงวดที่แล้วก็จะชนกันที่เลขแปดนะครับตัวเดียว แต่ว่าก็อยู่คนละคู่นะครับงวดนี้จับมาคู่กันนะครับก็ลองมา พิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงจะได้ตัวไหนจะไปต่อหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูตัวชนนะครับ เทียบชนจากงวดที่ออก สอง หนึ่ง นะครับทั้งสองสูตรเข้ามาจากงวดเดียวกันนะครับ งวดแรกนี้ชนกันอยู่สามตัวนะครับสอง สี่ ห้า กับรางวัลที่ออก สอง หนึ่ง นะครับหลักสิบล่างนะครับเลขสอง ชนกันสอง สี่ ห้านะครับออกห้า หนึ่ง ชนกันเก้า ศูนย์ สองนะครับออกสอง สาม ชนกันสี่ ห้า เจ็ดนะครับออกห้า หนึ่ง ชนกันสี่ ห้านะครับสองตัวออกห้า ศูนย์ ชนกันสอง สี่ ห้านะครับออกห้า สี่ หลักสิบนะครับเลขห้า ชนกันสองกับสามนะครับออกสาม สอง ชนกันหนึ่ง สาม สี่นะครับออกสาม หก ชนกันที่เลขแปดตัวเดียวนะครับ ของงวดที่ผ่านมาถ้าสองสูตรนี้เอามาชนกันก็จะชนกันที่เลขแปดตัวเดียวนะครับ แปดตัวเดียวเพียวๆเข้ามานะครับหลักสิบล่างนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายที่จับคู่ให้ไม่ถูกนะครับวันนี้ก็ลองดูนะครับจับมาคู่กันแล้วนะครับจะได้ตัวไหนจะไปต่อหรือไม่นะครับ สถิติของสูตรนะครับจากงวดเดียวกันนะครับสอง หนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ ที่ลงนะครับงวดแรกสิบหกโทษทีหนึ่งนะครับหนึ่งเมษายนนะครับเข้ามา สอง หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหลักสิบคือเลขสาม ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ คำนวณไว้ได้หก เจ็ด แปด เก้านะครับลงเทียบชนกับอีกหนึ่งสูตรชนกันที่หกกับเก้า แต่สูตรที่เอามาชนผิดนะครับสูตรนี้เข้ามานะครับกับผลรางวัลที่ออก แปด ห้า หลักสิบนะครับเลขแปด ที่เห็นผลงานก็สองงวดล่าสุดนี้นะครับสูตรนี้ สถิติที่ผ่านมาเข้ามาก็สอง สี่ หก แปด เก้านะครับเก้างวดติดเป็นตัวเลขสี่ตัว เรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรก ก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง หลักแสนก็คือเลขสอง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเลขสี่ สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบนะครับ ได้เลขศูนย์ เพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มสี่ตัวนะครับสูตรนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สองพฤษภานะครับ หก แปด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบหน้านะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับสูตรนี้ สูตรที่สองนะครับ สถิติจากงวดเดียวกันนะครับสูตรนี้เป็นตัวเลขห้าตัวนะครับ เข้ามาก็เท่ากันนะครับเก้างวดติด งวดแรกที่ลงก็หนึ่งเมษาเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่คู่กันนะครับ แล้วก็สิบหกเมษาที่ผ่านมาสูตรนี้ก็ลงกับอีกสูตรหนึ่งนะครับ ชนกันที่เลขสองกับเลขหนึ่งนะครับแต่ผลรางวัลที่ออก แปด ห้า นะครับ เลขแปดเข้ามานะครับสูตรที่เอามาชนผิดนะครับ สูตรนี้เข้าเราก็เอามาเป็นแนวทางต่อนะครับมาตามต่อว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ลุ้นนะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับมาบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สอง หลักหมื่นก็คือเลขหกนะครับ หลักร้อยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่ หนึ่งนะครับ หลักร้อยคือเลขสี่ หลักสิบคือเลขเจ็ด หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ดตัวแรกลบสามนะครับ เหลือสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกสาม แล้วก็สามบวกสามอีกนะครับเป็นหก ทั้งหมดห้าตัวนะครับสูตรนี้เจ็ด สี่ ศูนย์ สาม หก สอง พคหกแปด รอลุ้นว่าจะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว ถ้าเอาสองสูตรมาเทียบชนกันนะครับงวดนี้ จะเป็นยังไงจะได้ตัวไหน ตัวที่ชนนะครับก็จะมีเลขศูนย์นะครับตัวแรก เลขหนึ่งไม่มีเลขสองไม่มีมีเลขสาม ชนกันอยู่สองตัวนะครับ ชนกันที่เลขศูนย์ แล้วก็เลขสาม สอง พคหกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ หรือจะไม่มานะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ชุดนี้กับชุดแรก ไม่ตรงกันนะครับไม่ชนกันนะครับ ชุดแรกนี้ชนกันที่หกกับเจ็ดนะครับหลักสิบ ที่เข้าตัวชนมานะครับอันนี้ก็ เป็นสองสูตรเก่าที่เข้ามาเหมือนกันนะครับแต่ว่า ถ้าเอาตัวชนมา ดูนะครับก็ไม่ชนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาพรวมนะครับถ้าภาพรวมสี่สูตรก็ สูสีกันหมดนะครับ เลขเจ็ดก็จะมีอยู่สามสูตรเลขศูนย์ก็มีอยู่สามสูตรนะครับเลขหก ก็มีอยู่สามสูตรเหมือนกันนะครับก็ลองดูนะครับพิจารณาดูแต่ถ้าเบื้องต้นนะครับ จุดนี้ก็ จะเล็งๆไว้ที่เลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์นะครับชุดแรกก็เล็ง ไปที่เลขหกนะครับหรือใครชอบเลขเจ็ดก็ลองดูเดี๋ยวค่อยมาดู หลายๆสูตรนะครับหรือว่าภาพรวมอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะเป็นตัวไหนที่จะเด่นชัดขึ้นมานะครับอันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับเป็นชุดที่สองนะครับหลักสิบล่าง ก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ ดูไปหลายๆสูตรนะครับเปรียบเทียบเอานะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ